ความอยากนี้มันไม่ถูกทำลายไปด้วยกำลังของสติ สติเพียงกดเอาไว้เท่านั้นเองเหมือนกับหินทับหญ้า เวลาเอาหินไปทับหญ้าไว้หญ้ามันก็จะงอกขึ้นมาไม่ได้ แต่เวลายกหินออกมา หญ้ามันก็จะงอกกลับคืนขึ้นมาได้มาใหม่ได้เพราะรากมันยังไม่ตาย ฉันใด สตินี่ก็เพียงแต่ไปกดไปกันไม่ให้ความอยากต่างๆโผล่ขึ้นมาเท่านั้น แต่ พอสติอ่อนกำลังลงความอยากมีกำลังมากกว่า มันก็ดึงให้ใจออกจากสมาธิมา พอออกจากสมาธิมามันก็จะอยากได้สิ่งนั้นอยากได้สิ่งนี้ขึ้นมาอยากได้รูปเสียงกลิ่นรส อยากรักษาลาภยศสรรเสริญอยากมีลาภยศสรรเสริญอยากรักษาลาภยศสรรเสริญไม่อยากให้มันเสื่อมไปไม่อยากให้ร่างกายเสื่อมไป พอเกิดความอยากเหล่านี้ขึ้นมาก็เกิดความทุกข์ใจขึ้นมา ถ้าอยากจะกำจัดความอยากเหล่านี้ก็ต้องใช้ปัญญา พิจารณาให้เห็นว่าสิ่งที่ความอยากอยากได้นั้นมันเป็นสิ่งที่เป็นไปไม่ได้ ได้มาแล้วเดี๋ยวก็ต้องหมดไป เพราะไม่มีอะไรในโลกนี้ที่ถาวร ลาภยศสรรเสริญสุขก็ไม่ถาวร รูปเสียงกลิ่นรสต่างๆก็ไม่ถาวร ร่างกายก็ไม่ถาวร ถ้าจะ หาก็ต้องหาอยู่เรื่อยๆหามาแล้วเดี๋ยวก็หมดไปหมดไปก็ต้องหาใหม่ ก็จะต้องทุกข์กับการหาทุกข์กับการดูแลรักษาแล้วก็ทุกข์กับการสูญเสียไป นี่คือการพิจารณาด้วยปัญญาให้เห็นว่าการไปทำตามความอยาก คือกามตัณหาภวตัณหาและวิภวตัณหานี้เป็นการพาไปสู่ความทุกข์ไม่ได้เป็นการพาไปสู่ความสุข วิธีที่จะพาไปสู่ความสุขก็คือต้องไม่ทำตามความอยาก พอเราไม่ทำตามความอยากต่อไปความอยากก็จะหมดกำลังไป จะไม่สามารถที่จะมาสร้างความทุกข์ให้กับใจได้อีกต่อไป